อีก ชีวิตนี้ต้องมานะคะร้านนี้ ถ้าใครไม่ได้มาถือว่าพลาด เย
วันนี้เรามานอกสถานที่กันค่ะ
้ ไปไหนคะน้องโย
วันนี้เราจะไปกิน
กินอะไร
วันนี้เรามากับรายการใหม่ของเราพี่เต๋อ
รายการอะไรอะ
รายการทำนานๆกูจะแดกนั่นเองครับผม
ใครแดกคะใครอยากแดกคะ
เราเองค่ะ
เราอยากแดก
โอเคนะคะ เราเป็นรายการที่เราเนี่ยจะกินตามแนวรถไฟฟ้าทั่วประเทศไทยซึ่งก็มีแค่ในกรุงเทพนั่นแหละ
ค่ะ
มันไม่ได้มี
เราไม่มีที่อื่น
มันไม่มีที่อื่นโอเค
วันนี้ที่แรกเราไปไหนกัน
ที่แรก โอเคที่แรกเราจะไปกันที่สถานีสะพานควายค่ะ
สะพานอะไรนะ
สะพานควายค่ะ
โอเค
โอ้เราจะพาตั้งแต่ขึ้นรถไฟฟ้าไปเลยว่าไปลงตรงนี้แล้วออกตรงไหนแล้วเดินไปแค่ไหนไกลแค่ไหนโอเคป่ะ
พร้อม
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสะพานควายกันแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านแรกของเรา
สีเหลือง
ใช่ค่ะร้านสีเหลืองโภชนาเป็นร้านข้าวมันไก่ค่ะในตำนานที่มีมาเขาเปิดมากว่า 40 ปีแล้วอ่ะเดี๋ยวไปกันดีกว่าค่ะ
เลิศ หิวแล้วด้วยหิวแล้ว
อ่ะมาเลยจ้าข้าวมันไก่ใจแอนเอาจุกๆไปเลย
มาเลยค่ะ วันนี้ร้านสีเหลืองโภชนา
สีเหลืองโภชนานะจ๊ะ
เราต้องมากิน
ข้าวมันไก่ค่ะ
จาน
และทำไมเราตักเยอะจังเราน่าจะหิวแหละเอา
อ่ะ
เรา
ใหญ่มากไม่เคยเห็นจานใหญ่เท่านี้มาก่อนนะคะ
ใหญ่เจียม มากมาก ลืมขอเลือด
เลือดอยู่นี่เลย
ใช่ค่ะเป็นคนชอบกินเลือด
หรือว่าจะกรีดเลือด
อีกนิดนึงหนูจะกินเลือดใส่เลย
อ่ะนี่ เราชิมก่อน step การกินข้าวมันไก่ขอชิมก่อนว่าข้าวเขาอร่อยไหม
ใช่
อืม
นะ
อร่อย มาก อร่อยจริงว่ะ
สมแล้วนะที่เปิดมานาน40กว่าปี
คือ 40 ปี
ข้าวเขาอร่อยจริงแล้วคือแบบ คือไม่มันเลี่ยนจนเกินไปแล้วมันกำลังกลมกล่อมพอดี
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรตำนานของเขาเลยค่ะ
ใช่
อร่อยมาก
จิ้มข้าวมันไก่จ้ะ แบบนี้นี่ นี่เลยแล้วก็ราดลงไปจ้ะ อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยจริง
ข้าวมันไก่เนี่ยอร่อยมาก น้ำจิ้มก็อร่อย
ใช่ค่ะ ตัวน้ำจิ้มเขาเนี่ยหอมเครื่องเนื้อว่าหอมขิงหอมเครื่องเทศเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เผ็ดกำลังพอดี
ค่ะ
ถือว่าอร่อยและตัวไก่ต้มเองเนี่ยนุ่มมาก
นุ่มมาก
เห็นไหมเสียงเดียวกันคือเราไม่ได้แบบ
ไม่ได้ว่าแบบอันนี้เลย
คือ ใช่แต่ว่านุ่มจริงๆนุ่มมาก
นุ่มจริงอร่อย กินต่อ
ลงตัวกับข้าวเลยอ่ะ
ใช่
แล้ววันนี้เราแบบเฮ้ยมาแบบไม่เสียเที่ยวอ่ะ จริงๆไม่ได้กินข้าวมันไก่นานมากแล้วนะ
กินหมดเลย กินให้หมดเลยอันนี้
เออ
นี่ถ้ากินหมดจานนี้นะคะ เขามีทำเนียบด้วยนะ ผู้พิชิตข้าวมันไก่ใจแอน
ใช่
วันนี้เราจะพิชิตไหม
เราจะพิชิต
โอเค
ให้มันรู้ไปสิว่าเราจะกินไม่ได้
ให้มันรู้ไป จะบอกว่าข้าวมันไก่เขาอะนุ่ม แล้วก็ตัวข้าวเขาอะค่ะ ไม่มันเลย
ใช่ไม่มันไม่มันมาก
ร่วนกำลังดี เกาเหลานะคะ หมูนุ่ม นุ่มนึกว่าแบบ ใช้หมูพิเศษเลยอะนุ่มมากแทบไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องกลัวหมูติดฟันเลย นุ่มละมุนลิ้นเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อม
นุ่มอ่ะหมูนุ่มจริงๆอ่ะหมูอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ย อร่อยจริงว่ะ
อร่อย ละลายในปากเลย ใช่
นุ่มจริง
แต่อันนี้ไม่ใช่หมูตุ๋นนะแสดงว่าหมูตุ๋นต้องแซ่บกว่านี้
อันเนี้ยหมูชิ้นนะ
อันนี้หมูชิ้นนะ
อร่อยมาก เราบอกเลยว่าถ้ามาร้านเนี้ยไม่ผิดหวัง ก็อาจจะถ้ามาคนเดียวก็สั่งเป็นจานเล็กก็ได้เนาะ
จานเล็กก็มีราคาเริ่มต้นที่ 50 บาท
แล้วก็ 50 บาท
ที่นี่เปิด8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยปิด4 โมงครึ่ง
แต่วันนี้เรามา4 โมง
เรามา4 โมงไง
เพราะเราอยากดูบรรยากาศตอนเขาเก็บร้าน
เราจะมาช่วยเขาเก็บร้านไงเผื่อได้เจอคุณแม่เจ้าของร้านด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณแม่เจ้าของร้านนะคะร้านสีเหลืองของร้านแม่โอเล่ค่ะ
แม่โอเล่
สวยค่ะ
สวยมาก
ก็ที่จะทาแป้งแต่งหน้าเลยสาวสาวสาวสวยเกินแม่ไม่ได้เลยแม่
ไม่ได้ไง
ยอมไม่ได้นะเนี่ย
นั่นไงเห็นไหมล่ะถ้าพวกหนูไม่สวยไง
ปากคุณแม่จะไม่แดง ถ้าจะไม่พูดไม่ไหวเลย
ปากไม่แดงแรงไม่มี
ไม่มี
นี่ไงคอนเซปต์นี้นะคะแต่ว่า
ไหนคุณแม่ present สีว่า
ข้าวมันไก่
ข้าวคุณแม่มันเลิศยังไงทำไม
มันเลิศจริงนะ
ลูกกินลูก
พวกหนูกินแล้วว่ามันเลิศ
มันว้าวมากเลย
มันอร่อย
มันว้าวมากใช่ไหมลูก
ใช่
มาก
นี่ใส่หัวใจลงไปนะลูกนะ คืออาหารเนี่ยทำเหมือนทำให้ลูกๆกินคือเราเน้นปลอดภัยได้สุขภาพลูกดูเม็ดข้าวแม่นะลูกสวย
ใช่
ใช่
นางงามจักรวาลใช่ไหมลูก
สวยงามจริงๆเม็ดข้าว
ใช่
หนึ่ง
งามมาก
อันนี้ระดับโลกเลย
คอนเซปต์เราคือ <laughs> ขนาดนั้นเลย เนี่ยลูกสาวเอาใจคุณแม่ได้
เราอวยเราอวย
อ่า
คือ คือตั้งแต่เราเป็นเด็กเรากินข้าวมันไก่มันๆเนาะ
ใช่ใช่
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำแบบไม่มันเนี่ยเพื่อให้คนที่เขาชอบกินแล้วก็กินมันน้อยนี่ก็น่าจะดีกว่า
อ่าใช่ค่ะ
เราก็เลยใช้แบบหุงแบบมันน้อยลูกให้มันน้อยเม็ดก็สวยนางงามกินสบายใจ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
ข้าวนี่ของแม่ก็จะเป็นข้าวหอมเชียงรายผสมข้าวทุ่งกุลา
อ๋อ
สองที่นี้คือเด็ดที่สุดในตำนานนะคือดีที่สุดในประเทศไทยนะ
โอ้ โอ
ส่วนไก่
ตาย
้
เนี่ย
แล้ว
แม่ใช้ไก่ ที่เขาส่งออกเกาหลีกับญี่ปุ่นเป็นไก่ออร์แก
โอ
มีหน้
้
นิกลูกจ้ะกินแล้ว
ามิหน้า
มี
ไม่ต้องกลัว ฮอร์โมนไม่ต้องกลัว
นมหนูจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้
นมไม่ใหญ่
ใช่ไม่ใหญ่
แล้วโอ
เลยนะ
ไปกว่านี้แล้วใช่ไหมหนู
เคแม่
อันนี้
กินไม่ได้น่ะ
คือปลอดภัยต่อผู้
อ่า
ปลอดภัย
บริโภคเนื่องจากว่าเขาเลี้ยงด้วยสมุนไพร
โอ้
เลิศ
ยเลิศ
ทำให้กินแล้วเนื้อนุ่ม
อืม
อร่อยแล้วก็
ใช่
ไม่ปลอดสารพิษเลยนะลูก
อืม
คือของเรานี่คือปลอด 100% เลย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้
อันนี้แม่การันตี
โอ้
เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงนี่ส่งออกไม่ได้ลูกรู้ใช่ไหมตรง
ใช่
ใช่
นี้ตรงนี้ค่ะ
อ่า
คุณแม่ลมณ์ดีขนาดนี้ลูกค้าแบบแน่น
แน่นร้านแน่นอนใช่ไหม
นี่เรามาปิดร้านเราอยาก
มาปิด
ใช่
มาดูบรรยากาศเผื่อไม่มีตังค์จ่ายจะ
ร้านลูกอ๋อ
ใช่จะได้ช่วยล้างจานไปด้วย
ได้ช่วยร้าน
เดี๋ยว
ในตัว
หลังบ้านเลยลูก
โอเคค่ะเผื่อว่าหนูอาจจะต้องล้างจาน
พูดถึงล้างจานแม่มีเครื่องล้างจานอุณหภูมิ100 องศาสะอาดกริบลูกไม่ต้องกลัว
โอ้
ที่นี่มีเครื่องล้างจาน
เยี่ยม
ไม่ต้องใช้มือ
ปลอดภัยไม่ต้อง
ใช่
ใช้เครื่อง
ใช้ แต่มันก็ต้อง
ฆ่า
นี่
คลีนมันก็ต้องคลีนก่อนแล้วก็เข้า
เชื้อมันต้องกินสวย
โอ
รับรอง้
สะอาด
ปลอดภัย
คุณแม่คะไอ้
ปลอดภัย
ไม่มีอะไร
ใจแอนนี่วันหนึ่งขายได้
เยอะไหมคะ
สมัยแรกๆนะปี56ที่เริ่มออกนี่แม่ขายวันละ6 จานทำไมต้อง6 จานคือช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าเราเพิ่งแบบ
อืม
เพิ่งเริ่มคนเริ่มรู้จัก
เริ่ม มีชื่อเสียงอ่า
เริ่มคนรู้จักเริ่มมีชื่อเสียงเราก็กลัวว่าถ้าเราไปเน้นขายจานใหญ่ๆมากๆเนี่ย
อ่า
คนที่จะมากินจานเล็กๆเนี่ยก็จะเสียโอกาสที่จะไม่ได้กินเพราะว่า
อ่า
คือเราทำแบบว่าไม่
จำนวน
ได้ว่าเยอะมากอะไรเงี้ยทำปริมาณจำกัดขายวันต่อวันให้หมดอย่างเงี้ยพอหลังๆมาก็เริ่มปรับตัวได้ก็เริ่มเพิ่มปริมาณการขายขึ้น
อ่า อ๋อ อ่า
ช่วงก่อนโควิดนี่แม่จะมีทัวร์ ไต้หวันเลยนะลูก
อ๋อ
บินมากินข้าวมันไก่แม่เลย
โอ้มีทัวร์บินมากินข้าวมันไก่โดยเฉพาะ
โอ้ย แล้วคนไทยไม่มากินได้ไง
อ๋อ
ก็
ต้องมา
ก็คือมีที่เป็นทัวร์เลยที่แบบ
ต้องมา
contact กันก็จะมีของไต้หวัน
อืม
แล้วก็จะมีแบบมาเลเซียนี่ส่วนใหญ่เขาจะมาเองเนาะเขาจะมาลงสนามบินแล้วเขาจะติดต่อรถตู้แต่ก็มาเยอะเนี่ย
อ่า อ๋อ
ลูกค้าแบบส่วนใหญ่ถ้าเป็นต่างชาติจะมาซ้ำแล้วซ้ำอีก
คอนเซปต์เราเม็ดข้าวนางงามจักรวาลไก่ออร์
เออ
ไก่ออร์แกนิก
แกนิก
เออจริงลูก
ที่แบบนุ่มละมุนมากแล้ว
ไก่แอนกินไม่อายเลยนะ
น้ำจิ้มเป็นยังไงลูกแม่
เล
น้ำจิ้มอร่อยมากแม่
ย น้ำจิ้มเนี่ยแม่มี
น้ำจิ้มนี่สมุนไพรนะลูกพริกสดกระเทียมสดขิงสดตัวน้ำเนี่ยทำจากเต้าเจี้ยวใช่ไหมลูกเต้าเจี้ยวแม่ก็ใส่
ใช่ อ่า อืม
น้ำมะขามเปียก
อื
น้ำส้มเราก็ไม่ได้ใส่เด็ดที่สุดคือเราใช้น้ำตาลมะพร้าว
มอ๋อ
100% จากอัมพวาโอ้โห
โอ้
เหมือนให้ลูกให้หลานให้ครอบครัวเรากิน่
อืม ใช
เราไม่ว่าจะจานเล็กหรือจานใหญ่
อืม
รสชาติคุณภาพก็ต้องเท่ากัน
อื อร่อยมากเลยค่ะแม่บอกเลยว่าพวกหนูมาไม่ผิดหวังเพราะหนูก็ตามมาแม่เปิดมานานกี่ปีแล้วตั้งแต่แม่อายุเท่าไหร่
อร่อยมาก
ถึงปีนี้10ปีที่40แล้วนะลูก
40 ปี
จ้ะเปิดร้านครั้งแรกในปี 2523
โอ้โหตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละดิก่อนหน้านี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่หม่าม้าก็เปิดร้านก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อนจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็มาทำข้าวมันไก่
อืม อืม โอ
เราก็พัฒนามาเรื่อยๆจากจานเล็กก็
้
ทำจานจัมโบ้ก่อนที่จะมีใจแอนอันนี้เขาเรียกจานใจแอนนะลูกนะ
อ๋อจ้าค่ะ
จากจัมโบ้ก็มาเป็นใจแอนใจแอนนี่เริ่มขายปี
อืม
2556ดูนี่ดีพรีเซนเตอร์แม่นี่คือลูกสาวแม่
256 อ่ะ อ๋อ
ตอนที่ถือถาดไปเนี่ยถือจานถ่ายรูปเนี่ยอายุ12
ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้19
โอ้
ดูหน้าเขาแม่ทำคือเราใฝ่ฝันอยากกินจานใหญ่ๆใช่ไหม
อ่า
เราก็ ปี55เราออกจัมโบ้ปี56เราได้จานมาจำได้วันนั้นเป็นวันที่7ก็ถ่ายรูป5 โมงเย็นจะประมาณนี้แหละก็จัดแล้วก็ถ่ายรูป
อ่าฮะ จัดแล้วถ่ายรูป
แล้วก็จะถ่ายแหละจัดเสร็จ
อืม
ก็เรียกนางอยู่นั่นแหละเรียกอยู่นั่นแหละถ่ายรูปหน่อย
อืม
แม่ก็ฟาด <laughs>
นั่นไง แม่
แม่บอกช่วยทำมาหากิน
เออ
ดูดิหน้าตาแบบช้ำ
ฉ่ำ
น่ารักน
ฉ่ำไปด้วยฉ่ำ
<laughs> น้ำตา
ะ
ฉ่ำน้ำตา
อ๋อน้ำตา
น้ำตาแห่งความปิติ
อ๋อ
น้ำตา
ยินดี
เราก็ลงเฟซบุ๊กร้านเราไป
อ่า
ตอนลงอ่ะไม่ได้คิดอะไรนะลูกก็คือเรามีแล้วเราก็ลงไปอยากให้คนเห็นปรากฏว่ามันอาจจะโดนนะเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นแบบอิ่มฟรีกินหมดกินฟรีไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
อืม อืม อืมใช่
อาจจะคอนเซปต์โดนอย่างเงี้ย
ใช่
คนก็โทรแล้ว
โอ
5 ทุ่มเที่ยงคืนเราดูเฟซบุ๊กและปกติเฟซบุ๊กที่ร้านนี่เป็นเฟซบุ๊กแบบเราก็เป็นเฟซบุ๊กธรรมชาติลูกไม่เราไม่ได้ซื้อไลค์ซื้อแชร์ไม่ได้อะไร
้ อ่า อ่า
คนอะไรจะไลค์เยอะขนาดนี้อู้ไลค์อุ้ย้
โอ
งงมากเลย5 ทุ่มเที่ยงคืนอุ้ยไลค์หลักเยอะมากแชร์อีกอู้
โห เยอะแยะ
งง ตั้งพอเช้ามาแค่นั้นแหละไม่รู้รายการทีวี
โอ้โห
วิทยุ หนังสือพิมพ์โทรกระหน่ำ
โอ
จานแรก้ที่ทำก็วันที่9 พฤษภาคมวันเกิดลูกสาวพอดี
อ๋อ
ได้ทำออกรายการทีวีจานแรกแล้วก็ได้ขายจานแรกมีคนมาแข่งกินด้วยนะ
อ่า
แต่แกกินไม่หมดแกเหลือ2 คำโอ้ยเสียดายอยากให้แกหมดมากเลยแต่แกก็กินไม่หมดไงนั่นแหละเป็น
เอา เสียดาย อ่ามันแน่นแน่น
นั่นแหละแล้วก็
อืม
เริ่มมีชื่อเสียงมาคนก็ตามมากิน
ใช่แต่ว่า
แล้วตาม
เป็นตำนานจริง
คุ้มมากคุ้มกับที่ตามมา
ก็ตั้งแต่ 56 จนถึงตอนนี้ก็เท่าไหร่ละลูกกี่ปี
ๆ64หนูตกเลขอะแม่
8 5 9 6 0 6 1 6 2 10 8 ปี
อ่ะใช่ใช่ 8 ปี
ก็นี่คือที่มาของข้าวมันไก่ใจแอนลูก
โอ้ยสุดยิอดมากขอบคุณมาก
เล ศ มาก
แล้วเกาเหลาลูกกินเป็นยังไง
ค่ะ
present แล้วอร่อยมากไม่ได้ปรุงเลย
อร่อยมากแม่หนูจะบอกว่าเออแล้วหนูไม่ปรุงเลยแล้วตัวหมูอะแม่คือนุ่มมากเลยอะ
เราหมักนมลูกหมักนม
อ๋อ
หมักน
ไม่ได้ใส่ไอ้ตัวที่ทำให้นุ่มอะไรเงี้ยไม่ใช่ ของเราหมักนมหมักนม
ใช่หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมเป็นหมูชิ้นสด
หนูเสียดายหนูไม่ได้หมูตุ๋น
หมูตุ๋นไม่ทันหรอกเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จ้องจะมากินหมูตุ๋น
แล้วแบบ เออนั่นไงหนูก็เลยไม่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ต้องมา
คราวหน้า
คราวหน้าหนูต้อง
คราวหน้าใช่
มาต้มหมู
มาตำใหม่
เครื่องเทศเนี่ยนะดูน้ำ
ตุ๋น
ใช่
เนี่ยเป็นน้ำเขาเรียกนะน้ำยาจีนแม่เนี่ย
ตัวน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยเห็นไหม
น้ำยาจีนเนี่ย
สูตรคุณแม่เองเลยใช่ไหมคะ
คือแบบข้นมากเลยนะ
ใส่เครื่องเทศยาจีนเนี่ย30 กว่าอย่างเนี่ย
โอ้
ไม่มีที่ไหนใส่เยอะอย่างที่นี่นะที่นี่แล้วก็ ยาจีนทุกอย่างเครื่องยาจีนเนี่ยนะสมุนไพรจีนอะไรพวกนี้เราซื้อเยาวราชหมดเกรดเอของทุกอย่างที่นี่เลือกเกรดเอหมดแม่คุยกับลูกนี่สนุกสนานเหงื่อแตก
โห ขอบคุณคุณแม่มากเลย ใช่
โอเคเอาตามนี้นะลูกนะเดี๋ยวแม่ห่อให้จ้าจ้าลูกจ้า
ใช่แล้ว ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าโอ้ย
ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวจะบอกว่าร้านสีเหลืองเนี่ยเขามีประวัตินะพี่ต๋อมก็คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนแซ่อึ้ง
ว่ามาค่ะ
แล้วก็ภาษาจีนเนี่ยเขาแปลว่าเหลือง ร้านเขาก็เลยเป็นคำว่าสีเหลืองสีที่เป็น แบบเป็นศักดิ์ศรีนะคะที่ไม่ใช่สีสอเสือสระอีจะไม่เหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เลยได้ชื่อร้านมาเป็นสีเหลืองโภชนา นี่เลยนะคะบอกเลยว่าเป็นตำนานมากๆตั้งแต่ชื่อ
ต้องมาต้องมา
ใช่แล้วค่ะคุณแม่น่ารักมากๆเลยนะคะใช่แล้วค่ะถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
น่ารักสุด
subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะวันนี้นะคะบอกเลยว่าอิ่มอร่อยแล้วก็มีความสุขมากๆเลยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปลงที่สถานีไหน แล้วมารอดูกันว่าร้านไหนจะเป็นตำนานร้านต่อไปวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย